สวัสดีคุณผู้ชมครับ หมายเหตุประเพทไทยวันนี้นะครับ ยังคงพบกับผมเจนวิทย์เชื้อสวัสถีนะครับ และนี่ยังคงเป็นหมายเหตุประเพทไทยนะครับ แม้ไม่มีคำประกาศและปองขวัญสวัสดิภาคนะครับ แล้วก็ถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งในฐานะบทบาทของผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้เราชวนคุยกันเรื่องสิทธิทางเพศในกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับ ข้างๆผมคือณัชชากองอุดมนักกิจกรรมฝ่ายประชาธิปไตย สวัสดีณัชชาครับ
สวัสดีค่ะ
ณัชชาชื่อเล่นว่า
นัทค่ะ
นัทนะครับ ทีนี้ทำไมณัชชาจึงมานั่งณัชชาจึงมานั่งอยู่ที่นี่ในวันนี้หรือนัทนะฮะเอ่อย้อนกลับไปล่าสุดวันที่
อ่า
ยืนเฉยๆ
ใช่ค่ะวันนี้เฉย
กิจกรรมยืนเฉยๆณัชชาจำได้ว่าวันอะไรวันนั้น
ค่ะ วันย้อนไปสักสามสี่วันที่แล้วอะค่ะ
ครับผมแต่นาทีที่เราอัดอยู่เนี่ยมันจะย้อนกลับไปประมาณสามสัปดาห์เลยนะฮะคือคือไกลมาก
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
เท้าความสั้นๆทำไมไปยืนเฉยๆวันนั้น
เอาวันนั้นเองหลังจากที่มีแปดคนที่ถูกจับอ่า ควบคุมตัวแล้วถูกอุ้มหายไปเลยอ่าก็มีการถูกแชร์ต่างๆชักชวนให้แบบอ่าทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเพื่อนของเราเขาก็เปรียบเป็นเพื่อนของเราคนหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วก็อ่ามีความคิดเห็นคล้ายๆกันแล้วก็เจอกันบ่อยๆตามกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วเราก็ถูกเขาถูกอุ้มหายไปเราก็ไม่มีการแจ้งข้อหาหรืออะไรทั้งสิ้นเราเองก็ถ้าเกิดลองเป็นมุมของเราบ้างเราโดนบ้างเงี้ยค่ะเราก็คงรู้สึกกลัวบ้างแล้วแต่เราก็อยากออกมาช่วยแบบตามหาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็สิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับเอาไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ทางที่จะใช้ทนายหรือว่าการที่แบบจะชี้แจงกับญาติว่าเขาอยู่ที่ไหนถูกควบคุมตัวที่ไหนเราก็อยากหาความเป็นธรรมให้กับเขาบ้างค่ะ
อืม ครับ ทีนี้นอกเหนือจากการจับกลุ่มอุ้มหายทั้งแปดคนในวันนั้นนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ชุมนุมในวันนั้นสิบกว่าคนเนี่ยถูก
ค่ะ
ถูกถูกจับไปสถานีเอ่อเข้าใจว่าคือสถานีพญาไทสถานีตำรวจพญาไท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้โครงเรื่องหนึ่งหรือเส้นเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากในโลกออนไลน์คือเรื่องของนัชชานัชนัชชานะฮะหรือผมขอเรียกว่านัทแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ นัดค่ะ
พอเผยแพร่มีคลิปนัชชาเอ่อเผยแพร่นัดคลิปนัดประมาณแบบ สองสาม ที่ทั้งทางมติชนบ้างอะไรบ้างนะเต็มแล้วก็มีนักวิชาการหลายคนโพสต์ถึงเรื่องนี้นะฮะหรือว่าหลายคนคงได้อ่านเซอาจารย์ปวิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เอ่อเราก็จะปล่อยคลิปในการที่คงอินเสิร์ตไปแล้วเนี่ยนะฮะนัชชาเล่าอีกรอบหน่อยว่า เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นระหว่างการจับกุมและอะไรคือปัญหาทางเพศที่ซ่อนอยู่
ค่ะวันนั้นที่ไปทำกิจกรรมยืนยืนเฉยๆอ่ะอ่าเราก็ลงไปหกโมงพอดีเราก็เดินลงไปได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เราว่า
อืมอืม ครับ นิดนึงนะตอนก่อนหน้านั้นเขาจับกุมกันไปแล้วกี่คนพอพอรู้ไหม
อ่าก่อนหน้านั้นก็จะมีคุณป้าป้าเสื้อแดงเนี่ยค่ะน่าจะเป็นไปแล้วสักวันเจ็ดแปดคนได้ค่ะ
อ่าไปแล้ว พอนัชชาไปถึงก็ตัดสินใจเลย
ไปก็อ่ะก็เดินลงไปไม่ยังไม่ทำอะไรเลยค่ะเดินลงไปมีการสัมภาษณ์นิดหน่อยถามถามเราเราก็ยืนรวมคนอื่นปกติอย่างเงี้ยค่ะพอสักพักหนึ่งเขาก็บอกให้เราย้ายที่ขึ้นไปข้างบนหน่อยเหมือนเป็นจุดเด่นๆข้างบน
อืมอืม
เราก็เดินตามไปพอสักพักหนึ่งนะคะก็มีอ่าอ่า พันตำรวจเอกอ่า ท่านหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเออเนี่ยเดินไปคุยที่ป้อมหน่อยเราก็แบบไปที่ไหนครับไปคุยเฉยๆหรอเราก็บอกถามเขาบอกว่าเออไปคุยเฉยๆไม่ได้ไปไหนไม่ได้จับอะไรครับพอเดินไปเฉยๆเราก็แบบเริ่มมีตำรวจเข้ามารอบข้างเราก็เริ่มรู้แล้วว่าแบบยังไงเราก็โดนแน่ๆทั้งที่ยังไม่ทำอะไรนะคะลงมาไม่ถึงห้านาทียังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ลงมาปั๊บเขาก็ควบคุมตัวเดินลงไปข้างๆเขาก็ตีกรอบให้เราว่าเดินลงไปตรงนี้
อืม อืม
ค่ะแล้วระหว่างนั้นเออมันจะมีจุดที่เราที่เล่าไปประมาณว่าอ่าเหมือนมีตำรวจท่านหนึ่งท่านที่เรา
นิดนึงนะสสภาพตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคงเห็นในคลิปแล้วมันมีตำรวจรายล้อมเราอยู่ประมาณกี่คนอย่างน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะมี โอ้เยอะเลยค่ะด้านข้างคือตำรวจอ่าก็มีพี่อ่าตำรวจนครบาลท่านนั้นยืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีตำรวจตำรวจผู้หญิงอะค่ะสองข้างแล้วก็มีใช่ค่ะแล้วก็มีข้างหลังเป็นผู้ชายถือโทรโข่ง
ด้านข้างนี่คือ ครับ ครับ อืมขนาบอยู่ อ่า ซึ่งประเด็นคือ
ใช่ค่ะ คนข้างหลังใช่ค่ะ
ข้างหลังโอเคทีนี้ในกระบวนการพาคุณไปขึ้นรถเพื่อจะไปสอนอ
ค่ะ ค่ะ
พญาไทเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมั่ง
ค่ะ เขาก็แบบเราก็แบบด้วยความว่าเราเขาพอไปถึงจุดที่เป็นป้อม
ครับ
เขาก็บอกยืนคุยกันเฉยๆแต่เขาไม่ทำเขาอย่างนั้นเขาบอกว่าคือเอาขึ้นรถไปเลยเอาขึ้นรถไปเลย
อ่า เอาขึ้นรถไปเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบอุ้ยยังไงเนี่ยเราจะเอาขึ้นรถเลยเหรอจะไปไหนเงี้ยเราก็แบบ โดยแนวทางปกติต่อให้มีใครแบบบังคับบังคับเราไปที่ไหนเนี่ยเราคงไม่ได้ไปง่ายๆเดินตามเขาไปเลยคงไม่ใช่
อืม
อ่าก็มีขัดขืนบ้างคือแบบถามว่าไปไหนยังไงคะอะไรเงี้ยเขาจะอ่า
อืม อืมอืม
feel นั้นคงถามว่าไปไหนพาฉันไปไหนทำนองเนี้ย
อืมอืมอืม
พอหลังจากนั้นปั๊บก็แบบเอาขึ้นรถไปเลยเราก็รู้แล้วว่าเราเราต้องโดนแน่ๆ
อืม
เราก็แบบมีการเขาก็แบบเริ่มพาเราขึ้นไปแล้วก็แบบขัดขืนบ้างนิดหน่อยก็ตามปกติของ คนธรรมดา
เตรียมใจมาถูกจับแค่ไหน
เตรียมเตรียมใจแน่นอนค่ะต้องเตรียมมาอยู่แล้วทุกครั้งที่มาเนี่ย
อืมอืมทุกครั้งที่เคลื่อนไหว
ใช่ค่ะเตรียมใจอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราแบบอาจจะกลัวขนาดนั้นแต่เราไม่เคยกลัวเรื่องที่ถูกจับเลยสักครั้งหนึ่ง
แต่เตรียมแต่เตรียมใจมารับฟังการดูถูกทางเพศมากแค่ไหน
ไม่ ไม่เคยค่ะที่ที่จะพูดมาก็คือเรื่องนี้แหละ
โอเค
อ่าคือมีปัญหาก็คือประมาณว่าเขาเนี่ย ที่อ่าหัวหน้าชุดนั้นเขาบอกว่าให้ตำรวจผู้หญิงเข้ามาจับน้องเขาเลย
ให้ตำรวจผู้หญิง
อ่าเข้ามาค่ะให้ตำรวจหญิงเข้ามาจับน้องเขาจับขึ้นรถไปเลย
ครับครับ ครับ อืม
พอสักหนึ่ง ก็เริ่มได้ยินคำพูดจากคนข้างหลังถามว่า
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ผู้หญิง
อืม
มันมันเป็นผู้ชายเท่านี้ค่ะเขาพูดแต่เขาพูดย้ำสามสี่รอบพูดย้ำหลายรอบมาก
อืม อืม ไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะแต่พูดย้ำสามหนูเห็นในคลิปเองก็จะหนูหันไปตอบว่าเขาอะไรนะสามสี่
อืมอืม
หันไปบ่อยมากแล้วตอนจังหวะที่ภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปหลายๆไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
บี บี ซี เองหรือว่าหลายที่เนี่ยจะเป็นจังหวะที่หันมาเหมือนตอบโต้ใครสักคนนั่นคือหนูตอบโต้เขาคนนั้นคนเดียว
อืมอืม คือดีเบตกับประโยคนี้
ใช่ค่ะ
ประโยคที่คุณพูดคืออะไรนะไอ้ไอ้ประโยคอะไรนะเนี่ยเพื่อจะยืนยันว่าอะไร
ว่าดิฉันไม่ใช่ผู้ชาย
อืม
ฉันเป็นถ้าถ้าถามว่าตัวดิฉันนิยามตัวเองว่าเป็นอะไร
อืม
อ่า identify identify ตัวเองว่าเป็นอะไรก็คือเป็นผู้หญิง
อืม
คือดิฉันบอกว่าเป็นผู้หญิงแต่ค่ะแต่ถามว่าคนอื่นต้องคิดอย่างนั้นไหมอาจจะไม่ใช่แต่คุณคนนั้นเองไม่มีสิทธิ์ที่มาตราหน้าดิฉันว่าฉันอะเป็นอะไร
อืม อืมอืม
อ่าอาจคุณอาจจะมองว่าฉันเป็นผู้ชายตามความคิดของคุณอาจจะมองว่าฉันเป็นทานอะไรก็ช่างแต่คุณไม่มีสิทธิ์มาอ่ามาตราหน้าฉันว่าฉันเป็นอะไรตามที่คุณคิดแต่ฉันเองเนี่ยฉันมองว่าตัวเองเป็นผู้หญิงดังนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
ก็จะทำกิจกรรมทุกอย่างหรือว่าการที่เผยแพร่ความเป็นตัวเองออกไปเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงค่ะ
ครับ อืม ทีนี้ เออเอาอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับ นาทีที่ผ่านมาแล้วนั่งรถ
ค่ะ
นั่งรถอยู่หรือถึงสถานีแล้วคุณ
ค่ะ
พอเจอประโยคแบบไม่ใช่ผู้หญิงสามสี่ครั้งคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ประโยคใช่มันไม่ใช่ผู้หญิงมันเป็นผู้ชายให้ต้องไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้ผู้หญิงมาจับมันทำนองนี้ค่ะประมาณว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงประมาณว่าไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชายขึ้นรถมาคือแบบจังหวะนั้นคือแบบมีตำรวจผู้หญิงนั่งขนาบสองข้างแล้วก็มีคนขับข้างหน้าแล้วก็ขับไปเราก็แบบเฮ้ยความคิดมันเริ่มแบบสับสนในตัวเองแบบ
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
ยังไงวะฉันฉันเป็นผู้ชายเหรอคือทำไมต้องเอาเรื่องเรื่องเพศเนี่ยอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยมาเป็นข้ออ่ามามามาทำให้ฉันแบบรู้สึกด้อยค่าลงรู้สึกต่ำลงกับเรื่องที่ฉันเคลื่อนไหวทางการเมืองมันเกี่ยวข้องกันเหรอ
อืมอืม อืม คือลำพังถูกลากถูกฉุดขึ้นรถเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะมันเกี่ยวอะไรกับ
พอรับได้ เคย เคยเจอมาหอศิลป์
ใช่ค่ะเคยเจอ เคยเจอหลายครั้งมากค่ะเรื่องนี้แต่คือแบบเคยโดนอุ้มแรงอันนี้ก็ยังโอเคโดนลากเงี้ยแต่คือจะบอกเลยว่าการที่แบบถูกกระทำทางกายเนี่ยยังไม่เจ็บเท่าการถูกกระทำทางแบบจิตใจที่แบบ
อืมอืม อืม
อาจจะมองคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆเงี้ยค่ะแต่คือแบบตัวนั้นเองคือแบบน้ำตาไหลอ่ะแบบน้ำตาอยู่ดีก็ไหลออกมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสแสร้งอะไรเลยสักนิดแต่คือแบบเราหันไปคุยเหมือนระบายคือถ้าเกิดมีคนที่เราไว้ใจอยู่ข้างๆก็คงจะดีแต่นี่คือแบบตำรวจที่แบบเขาถ้าเกิดณเวลานั้นเขาก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเราเราก็ยังกล้าระบายให้เขาฟังว่าแบบพี่เรื่องนี้มันแบบมันจริงเหรอแบบตัวหนูแบบทำอะไรผิดอ่ะคือแบบทำไมต้องเอาเรื่องแบบเพศเพศมาแบบล้อแบบทำไมต้องหนูหนูแบบหนูไม่เคยแบบเป็นคนง่ายมากเลยนะแบบปกติเวลาโดนจับทุกครั้งหนูเป็นคนที่แบบสามารถพูดคุยได้เป็นคนที่สามารถคุยได้คุยแบบสามารถ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ใช้เหตุผลได้คือขอร้องกันดีๆแต่คือไม่ควรจะแบบเอาเรื่องเพศมาล้อมาแบบพูดอย่างนี้หนูไม่ใช่ผู้ชายหนูบอกอย่างนี้ค่ะใช่
อืม อืม อยาก อยากคุยกับนัชชาแบบนี้ครับ เหลือเวลาสักสองนาที สมมุติเรามีโอกาสไปเลคเชอร์ เอ่อ แต่ว่าไม่อยากใช้คำว่าไปเลคเชอร์ให้ความรู้เรื่อง LGBT
ค่ะ
นี่ไม่ใช่การสนทนาเรื่ององค์ความรู้ แต่อยากชวนนัชชาชวนคุยว่า
อืมอืม
ถ้ามีอะไรที่เราสามารถสื่อสารกับตำรวจคนที่พูดอยู่ข้างหลัง คนนั้นได้เลยที่บอกที่ตะโกนบอกว่าโอ้เราไม่ใช่ผู้ชายอะไรเงี้ย ถ้าคุณมี ถ้าในอนาคตได้เจออีกหรือวันหนึ่งได้เจอคุณมีเวลาสักสองนาทีคุณอยากบอกอะไรกับเขา
ค่ะ อ่าตัวหนูเองก็คงบอกเขาว่าเออความคิดพี่เนี่ยอาจจะมองหนูว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นอะไรก็ช่างแต่พี่มีสิทธิ์ที่จะคิดได้มันเป็นสิทธิ์ของพี่แต่สิทธิ์ของตัวหนูก็สิทธิ์ความเป็นมนุษย์เนี่ยหนูเองเนี่ยก็แบบสามารถ
อืมอืม อืม อืม อืม
identify สามารถชี้จุดยืนตัวเองได้ว่าดิฉันเป็นผู้หญิง
อืม
คือหมายความว่าพี่ไม่มีสิทธิ์มาตราหน้าใครหรอกค่ะว่าคนนั้นเป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรไม่มีใครสามารถชี้หน้าใครแบบให้เปลี่ยนความคิดตามตัวเองได้แต่ตัวเองเนี่ยก็ต้องแบบให้เกียรติคนในสังคมให้เกียรติคนคนอื่นด้วยว่าเขาเป็นมองว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่ว่าโลกสวยนะคะที่บอกว่า
อืมอืม
เป็นนักกิจกรรมเพศแบบไม่ได้มองว่าตัวเองแบบต้องชี้หน้าหรือว่าเป็นผู้หญิงแต่ดิฉันจะบอกตัวเองว่าบอกคนอื่นเสมอว่า
อืมอืม อืมอืม
มองเขาในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้แบบจำเป็นต้องไปตราหน้าเขาค่ะ
อืมคือยกตัวอย่างเช่นเวลาตำรวจจับโรมเนี่ยบอกนักกิจกรรมคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่เวลาจับณัชชาต้องบอกนักกิจกรรมซึ่งไม่ใช่ผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะใช่เขาจะมีห้อยหลังตลอด
จับลูกเกดบอกเป็นนักกิจกรรมคนหนึ่งแต่จับณัชชาบอกเป็นนักกิจกรรมซึ่งไม่ใช่ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้หญิงอ่า ใช่ค่ะ
นะครับเราจะคุยต่อกับปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ในเบรกหน้าครับ ครับกลับเข้าสู่หมายเหตุประเพทไทยนะครับที่ณัชชาครับหลังจากเบรกที่แล้วเราคุยกันเรื่องความวุ่นวายในวันนั้นปัญหาในวันนั้นทีนี้ดึกๆของคืนนั้นหลังจากที่ข่าวของณัชชาโด่งดังออกไปในโลกออนไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบนะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับในฐานะผู้ควบคุมกำลังและผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบการปฏิบัติในวันนั้นนะครับได้ได้ได้กล่าวฝากผ่านมาในเพจฟ้ารุ่งสีขาวณัชชาคงได้อ่านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมขออ่านให้ผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะครับพันตำรวจเอกอรรถวิทย์ย้ำว่านะครับต้องขอโทษจริงๆที่มีการใช้วาจาไม่เหมาะสม
ค่ะ
ในเรื่องนี้จะดำเนินการทางการปกครองตามระเบียบภายในของกองร้อยควบคุมฝูงชนต่อไปนะครับ ข่าวรวมๆก็คือว่าต้องขอโทษที่มีการกระทำกระทบกระทั่งระหว่างปฏิบัติงานและมีผู้ใต้บังคับบัญชานายหนึ่งใช้คำพูดไม่เหมาะสมยอมรับว่าทุกคนเครียดและอยู่ในภาวะกดดันที่จะให้กิจกรรมยุติโดยเร็วด้วยความเรียบร้อยนะครับทีนี้
ค่ะ
ณัชชา react อะไรกับประโยคนี้อย่างน้อยเห็นอะไร
อ่าวันนั้นเอง
ครับ
เหตุการณ์ที่ไปทำก็คือไปยืนคนเดียวไม่ได้แบบมีเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายที่วุ่นวายก็เพราะตำรวจหรือคนที่ปฏิบัติงานเนี่ยพยายามจะจับเราอย่างเดียวคือเราไปยืนเราไม่มีอะไรแน่นอนแต่อีกอย่างนึงก็คือที่เราเห็นก็คือมีการออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับเป็นคำพูดที่ไม่ไม่เหมาะสม
อืม อืม
นั่นแหละค่ะคือเป็นการที่แบบเออเขายอมรับไม่เหมาะสมแต่ถามว่าเราอยากทราบว่าหลังจากนี้ค่ะเขามีการปฏิบัติหรือว่ามีการ
อืม อืม อืม
นำไปนำไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนการพฤติกรรมของ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขายังไงบ้างซึ่งเราก็อยากรู้ว่าแบบมันมีความคืบหน้ายังไงหรือว่าเขาพยายามแล้วแค่ไหนค่ะ
อืมอืม ครับคืออย่างน้อยเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นหมุดหมายนะครับให้เห็นว่า
ค่ะ
คำพูดแบบนี้การแปะป้ายแบบนี้เป็นสิ่งไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และไม่ควรเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเป็นเรื่องดีแต่นี้ณัชชาเอ่อเราคุยกันมันไม่ใช่แค่วันนั้นนี่
ค่ะ
ที่นัดที่ที่ที่นัดโดนบอกว่านี่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่แต่คือแบบ
คุณเจออะไรอีกในการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีการเหยียดเพศ
อ่าอย่างเรื่องที่แบบเรื่องขึ้นศาลแล้วถูกอ่าให้เข้าเรือนจำ
อืม
เราย่อๆเลยดีกว่าเข้าเรือนจำก็คือการเข้าเรือนจำวันนั้นก็คือทั้งหมดสองรอบ
ครับ อืม
รอบแรกเลยเราก็ต้องกลัวมันธรรมดาด้วยความว่าแบบเออฉันจะโดนอะไรบ้างวะ
ครับ
ฉันต้องเข้าคุกผู้ชายจริงๆหรอ
อืม
คือแบบทหารอะไรที่มารับคือตำเออเจ้าหน้าที่เรือนจำที่มารับเนี่ยก็คือเป็นผู้ชาย
ครับ
ก็คือแบบถูกแบบวันนั้นไปกับน่าจะเป็นคดีอื่นด้วยมีคดียาเสพติด
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปแล้วพอเข้าไปปั๊บก็ถึงขบวนการการ กลั่นกรองจากขั้นแรกที่เราจะเข้าไปที่เรือนจำก็คือการตรวจร่างกาย
อืม อืม อืม
ซึ่งการทำประวัติทุกอย่างเนี่ยเขาให้เราถอดเสื้อถอดถอดเสื้อค่ะแล้วก็แบบถ่ายรูปถอดเสื้อถ่ายรูปเลยนะคะคือแบบมีรูปปิดไว้ชัดเจนเหมือนนักโทษชายหมายเลขอันนี้คือแบบก็ปิดแค่ตรงหน้าอกนิด
อืม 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 อืม
ตรงจุกอะค่ะแต่คือแบบตรงอื่นก็คือทำเหมือนผู้ชายทุกอย่างแล้วก็มีการอ่าทุตรวจตรวจตรวจร่างกายตรวจหาสารเสพติดตรวจหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบสิ่งแปลกปลอมก็คือเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ตรวจแก้ผ้าให้ให้เจ้าหน้าที่เรือนจำผู้ชายดูซึ่ง ก็ถูกปฏิบัติอย่างผู้ชายไม่ได้แบบไม่ได้มีการทำอะไรพิเศษเลยนะคะหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยคดีการเมืองทำอะไรพิเศษหรือเปล่าไม่ใช่ก็คือตรวจแบบผู้ชายปกติก็คือมีการตรวจร่างกายแก้ผ้าถ่ายรูปแก้ผ้าถ่ายรูปก็มีค่ะซึ่งแบบ
อื ม อืม อืม
โอ๊ยก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นใช่มีผู้หญิงแต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาดูแลเราค่ะซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้ผู้หญิงเข้ามา
อืมอืม อืม ทีนี้ความคาดหวังของคุณว่า ไอ้ตรงนี้มีปัญหายังไง และถ้าเปลี่ยนให้ดีกว่านี้คืออะไร
มันต้องเปลี่ยนทั้งระบบมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ระบบการมองว่าฉันเป็นอะไรต้องเปลี่ยนตั้งแต่ระบบด้านบนว่าเออเนี่ยต้องนิยามคนนี้เป็นอะไรต้องต้องแบบถูกปฏิบัติเขาแบบไหนถึงคนที่ถูกมองว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นสาวประเภทสองหรือทรานแล้วเนี่ยจะถูกจัดไปวางในหมวดหมู่ไหนขั้นตอนนั้นขึ้นอยู่ระบบการวางกฎหมายหรือระบบการวางอะไรมากกว่าซึ่งอันเนี้ยเขาก็เจ้าหน้าที่หรือหัวหน้าชุดนั้นเขาบอกว่าเออไม่สามารถทำได้เพราะกฎหมายเนี่ย
อืม อืม อืม
มัน มองว่าเป็นผู้ชาย
คือมีอยู่มีอยู่สองเพศนี่แหละมีกล่องอยู่สองใบนี่แหละไม่อะไรก็อะไร
ใช่มีแค่สองเพศใช่ค่ะคุณจะเลือก คุณจะลงกล่องไหนแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณไปกล่องนั้นผู้หญิงเขาจะแตกตื่นหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืม
เรื่องนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ทนายเองเขาก็เขียนไปนะคะเขียนข้อความโต้แย้งไปบานว่าเออเนี่ยตัวนั้นเองเนี่ยได้เป็นแปลงเพศแล้วได้มีกระบวนการการที่ถูกทำให้เป็นผู้หญิงหมดแล้ว
อืม อืม
จะให้ไปอยู่ผู้ชายได้ไงก่อนที่จะเข้าไปนะคะ
ครับ
เขาศาลก็ตอบมาทันควันเลยบอกว่า ไม่มีหรอกค่ะบาโดยรวมบอกไม่มีเพศ
อืม
ยังไม่ถูกจำกัดไว้ต่อให้ทำอะไรก็ช่างก็ยังเป็นถูกเป็นผู้ชายตามเพศกำเนิด
อื
ใช่ค่ะเพศเขามองตามเพศกำเนิดเท่านั้นแล้วก็มีแค่ชายกับหญิงซึ่ง
ม
ก็ต้องยอมรับไปนะจุดนั้น
อยากอยากจะถามลองนะเอ่อนะต่อว่า แสดงว่าตอนนี้ มี มี แอล จี บี ที ไอ คิว
อ่า
กระจายอยู่ในคุกชายคุกหญิงเต็มไปหมด
ใช่ใช่ค่ะวันนั้นเองที่เข้าไปก็มีมาประมาณสี่ห้าคนซึ่งมีคดีแบบเล็กๆน้อยๆสักเดือนสองเดือนส่วนมากที่เข้าไปที่เขาบอกนะคะก็คือแบบตัดผมอะไรปกติตัดผมสั้นก็อยู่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 ในคุกนั่นแหละค่ะแต่คือแบบถูกแยกไว้ต่างหากถูกแยกในพื้นที่แคบๆถูกแยกไว้แบบไม่ให้มารวมคนอื่นถ้าแปลงเพศแล้วหรือว่าอย่างเงี้ยก็คือให้ไปอยู่ต่างหากถูกขังไว้คือเป็นคุกในคุก
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็คือแบบกล่องเล็กๆในคุก
อืม
ซึ่งแบบ
อ๋อเช่นอาจจะเป็นอาจจะเป็น transgender
พื้นที่ พื้นที่เล็กๆใช่ค่ะ
ในเอ่อเรือนจำชาย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆซึ่งแบบในคุกมันก็แคบอยู่แล้วคือเข้าไปเนี่ยคือเราจะเห็นได้ว่าแบบโอ้ยพื้นที่มันมันเล็กมากมันแบบ
อืมอืม อืมอืม
กับจำนวนคนเนี่ยคือมันอยู่ไม่ได้หรอกแล้วลองว่าแบบเราเป็น กล่องเล็กๆเป็นสับเซตในนั้นน่ะเราจะเล็กแค่ไหนเราจะทำอะไรได้เราจะเบื่อแค่ไหนคือเข้าไปเนี่ยมันต้องมีความกังวลวิตกกังวลเครียดอยู่แล้วแล้วเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดอีกมันก็เครียดอีกทีนึงค่ะ
อืม แสดงว่าฟังจากนัชชาเนี่ยเอ่ออยากให้สังคมไทยโดยเฉพาะรัฐไปไกลเกินระบบสองเพศสองกล่องนี้
ใช่ค่ะมันต้องวางซึ่งวางตั้งแต่ระบบกฎหมายระบบการตีความระบบหลายๆอย่างซึ่งแบบมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการทำงานเองการเรียกร้องสิทธิทางเพศหรือว่าการเข้าเรือนจำเนี่ยมันจะได้แบบถูกวางจากตัวกรอบด้านบนตัวกฎหมายที่เรานั่นไว้ค่ะ
ฟังจากคุณนี่กระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่เอ่อ สองมาตรฐานสี่มาตรฐานแปดมาตรฐานแต่มันมันมันลึกซึ้งเอ่อลึกล้ำกว่านั้นมีปัญหาย่อยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ นั่นแหละค่ะแต่ภาพใหญ่ก็คือมันถูกวางไว้ในระบบรัฐธรรมนูญที่ดีระบบตัวกฎหมายที่มันดีแต่คือปัญหาตอนนี้คือ
อืม อืม
ตัวกฎหมายเองเนี่ยเรายังไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ขนาดวันนั้นเองที่เราหลายๆคนไปยืนเฉยๆเนี่ยไปยืนทำกิจกรรมยืนเฉยๆไม่พูดอะไรเลยนะหุบปากปิดปากยืนนิ่งๆไม่ทำอะไรไม่ชูมือ
อืม
ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นก็ยังโดน
อืม
นั่นคือเราเห็นได้ว่าปัญหาก็คือเราเรียกร้องไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เราจะ นำไปสู่หนทางการแก้ปัญหาอื่นๆได้ยากไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง สิทธิทางเพศสิทธิมนุษยชนหรือสิทธิอะไรต่างๆมันแก้ไม่ได้แน่นอนเพราะตอนนี้เหมือนแบบถูกจำกัดไว้ค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาที่เรื่องสิทธิทางเพศกับสิทธิประชาธิปไตยว่าเกี่ยวกันยังไงนะแต่ว่า
ค่ะ
เราผ่านตำรวจมาแล้วเราผ่านศาลมาแล้วเราผ่านคุกมาแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
เอ่อเราผ่านกระบวนการปัญหาการล่วงละเมิดสิทธิทางเพศในกระบวนการยุติธรรมมาแล้วในชีวิตจริงบ้าง คอมเมนต์ใต้ภาพเวลาเห็นณชชาเคลื่อนไหวทางการเมืองมีคอมเมนต์แปลกๆมียังไงบ้าง
อ่า ก็มี มีคอมเมนต์ที่ดีบ้างเห็นแบบเข้าใจว่าเราเป็นยังไงถูกเข้าใจเข้าใจก็มีแต่บางบางประเภทก็คือยังไม่มีความเข้าใจอาจจะยังไม่เข้าใจปัญหาด้วยว่าเพศเนี้ยมันเป็นยังไงถูกด้วยความว่าวัฒนธรรมไทยถูกจำกัดไว้แค่สองเพศแค่เพศชายกับเพศหญิงแค่นั้นและเพศอื่นก็ถูกมองว่าเป็นอีตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นเพศที่แบบลดทอนความเป็นคนคือคำพูดอาจจะแบบ
อืม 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 อืม
ฉันไม่รู้หรอกว่าฉันลดทอนความเขาความเป็นคนเขายังไงเหยียดเพศเขายังไงแต่คือมันถูกฝังไว้ในใจลึกๆอะค่ะเช่นโอ๊ยอีนี่ก็มันเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
อืมอืม
ถูกเรียกผู้ชายก็ถูกแล้ว
อืม
แบบไม่ก็แบบ
อืม
เอ้าแล้วแบบก็เป็นผู้ชายอ่ะก็แบบ สภาพอัตลักษณ์เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหลายๆอย่างคือไม่ได้รู้ว่าแบบ เขาไม่มีความเข้าใจมากกว่าอาจจะแบบ ถูกตีความว่าแบบก็มีแค่นี้ที่เหลือก็เป็นแบบตุ๊ดกระเทยไม่มีเหตุผลอื่นที่จะต้องแบบ คิดว่ากระเทยเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีหลายๆคนเริ่มเข้าใจซึ่งเราก็ต้องมีการ
อืม
สอดแทรกความเข้าใจนั้นไว้กับแบบกฎหมายหลายๆตัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฟังฟังจากนัชชาเนี่ยไม่ใช่แค่รัฐ
ค่ะ
ปัญหานี้ดูดูดูกระจายทั้ง ในหมู่ประชาชนด้วยกันด้วย
ใช่ก็มีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจ
ครับอย่างนี้ครับนัชชาเราจบรายการกันอย่างนี้อยากลองถามนัชชานะครับในฐานะนักเคลื่อนไหวฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ สิทธิทางเพศการถูกนิยามมีสิทธิ์ในการจะนิยามตัวตนตัวเองเกี่ยวไหมกับประชาธิปไตย
เกี่ยวแน่นอนค่ะเพราะว่าประชาธิปไตยเองเนี่ยทุกๆวันเนี้ยก็เหมือน ทุกวันนี้เราก็ ประชาธิปไตยพูดได้น้อยดังนั้นเนี่ยสิทธิ สิทธิต่างๆเนี่ยก็ถูกรวบรวมไว้ในกระบวนการประชาธิปไตยที่เราจะเรียกร้องได้อย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงๆหรือว่าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนเดิมหรือว่าอย่างไรก็ช่างเรายังสามารถพูดได้ว่าเราต้องการอะไรเราต้องการแบบไหนให้ใครต้องการเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันได้แต่ปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงมันยากมากไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดหรือว่าเปลี่ยนแปลงแม้แต่ สิทธิมนุษยชนเองที่เป็นหัวใหญ่ที่ทุกคนจะ มีแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีสิทธิต่างๆเนี่ยก็เลยถูกลดทอนไปหมดสิทธิทางเพศเองเนี่ยจะนำมาชูเด่นได้ไหมมันก็คงยากเพราะว่าสิทธิมนุษยชนเองเนี่ยก็ยังถูกกดลงไปสิทธิอื่นๆจะขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานหลักของมนุษย์ดังนั้นเนี่ย เราก็ยังต้อง ต่อสู้ในสิทธิหลายๆอย่างซึ่งปัจจุบันตัวนั้นเองก็เหมือนออกมาพูดเรื่องประชาธิปไตยมากกว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนมากกว่าสิทธิทางเพศนั่นก็คือปัจจุบันนี้
กันต่อไป อืมอืม
เราเรียกร้องหัวเรือใหญ่ก่อนแล้วต่อไปถ้ามันเป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อยเจาะลงไปค่อยๆแบบเปลี่ยนแปลงมันเรื่อยๆดังนั้นก็รอวันที่เป็นประชาธิปไตยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับหมายเหตุประเพทไทยวันนี้นะครับเราชวนคุยกันเรื่องกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับรวมถึงสัปดาห์ที่แล้วด้วยสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องในคุกวันนี้เราคุยกันเรื่องนอกคุกนะครับเราคงอยากเห็นการเคารพการให้เกียรติทางเพศในทุกขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่นัชชาไปไกลกว่านั้นนะครับก็คือการย้ำว่าเราอยากเห็นการเคารพและให้เกียรติทางเพศในพื้นที่ทางสังคมและสำหรับนัชชาแล้วนะครับประชาธิปไตยเป็นหมุดหมายของการมีสิทธิทางเพศและการได้รับความเคารพและให้เกียรติทางเพศพบกันใหม่กับหมายเหตุประเทศไทยในสัปดาห์ต่อๆไปสวัสดีครับ